ข้อนี้นะคะ บอกว่าของเล่นเด็กนะคะ มีลักษณะเป็นทรงกระบอกสูง 10นะเส้นผ่าศูนย์กลางคือ 6 แล้วก็ฝาด้านบนเป็นกรวยสูง 8 นะคะ ด้านล่างเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ ให้หาปริมาตรของของเล่นชิ้นนี้นะคะ ปริมาตร ของเล่นนะคะก็คือแบ่งเป็น 3 ส่วนนะคะ ส่วนที่เป็นกรวย นะคะ ทรงกระบอก บวกกับกรวย บวกกับครึ่งวงกลม ปริมาตรทรงกระบอกก็คือ พาย r กำลังสอง h h ทรงกระบอก นะคะบวกกับปริมาตรกรวยก็คือ1ส่วน3พาย r กำลังสอง h กรวย เห็นไหม แล้วก็บวกกับ1ส่วน2ปริมาตรของครึ่ง ทรงกลมนะคะนี่คือครึ่งแล้วก็ทรงกลมคือ4ส่วน3พาย r กำลัง3นะคะจากนั้นเราก็จะแทนค่าเข้าไป นะคะพาย r คือเท่าไหร่คะ ทรงกระบอก r คือ3นะคะคูณ3คูณด้วยความสูงของทรงกระบอกคือ10นะคะบวกด้วย1ส่วน3คูณด้วยพาย r คือ3เหมือนกันนะคะทรงกรวยนะคะ3คูณ3คูณอะไร ความสูงของทรงกรวยคือ8แล้วก็บวกกับนะคะ1ส่วน2คูณ4ส่วน3คูณพาย r คือ3ยกกำลัง3เห็นไหมคะ โอเคนะคะจากนั้นเราก็จะ คำนวณออกมาตรงนี้เป็น9 90พาย บวกกับเท่าไหร่ อันนี้ตัดทิ้งได้เลยใช่ไหม8 3 24พาย บวกกับเท่าไหร่ ตัวนี้ตัดทิ้งได้เลยตัวนี้เหลือ2อันนี้3คูณ3เป็น9 9 2 18 18พาย บวกกันนะคะ ก็จะได้เท่าไหร่90บวก24บวก18นะคะคือ132พาย นะคูณพายเข้าไปคือ 3.14 นะคะ ก็จะได้ออกมานะคะคือ 414.48 หรือประมาณ 415 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้จะเป็นคำตอบค่ะ